หากคุณเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดและไม่ต้องการพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง รบกวนอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ FIFA ONLINE สี่ เกมฟุตบอลอันดับหนึ่ง เล่นมันๆได้แล้ววันนี้ทั้งคอมและมือถือ โหลดแล้วไปลุยกันได้เลย Super Surprise Deal ออกรถยนต์ Suzuki วันนี้กับโปรช่วยผ่อนสูงสุด สิบ เดือน ขับฟรี หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน หรือส่วนลดสูงสุด ห้าหมื่น บาท รับข้อเสนอสุดพิเศษนี้ก่อน สามสิบ เมษายน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วทดลองขับได้ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ นัดมาพาทัวร์ ชวนทุกท่านไปดูบอลพรีเมียร์ลีกที่อังกฤษกับพวกเรา เกาะติดโอลด์แทรฟฟอร์ดแมนยูปะทะเชลซี ทัวร์สนามแบบ วี ไอ พี เดือนพฤษภาคมนี้ สอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์โทร ไลน์ในภาพหรือใต้วิดีโอได้เลยครับ สวัสดีครับ พบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง เริ่มกันที่การตัดตัวเลือกผู้จัดการทีมออกไปทีละคนทีละคน และตัวเลือกเหลือน้อยลงแล้วครับ หลังบทสัมภาษณ์ของหลุยส์เอลิเก้เมื่อวานนี้ คูเลโลเปเตกีเป็นอีกคนที่ออกมาปฏิเสธรับงาน การตัดสินใจของผมชัดเจนว่าจะอยู่กับเซบีย่าต่อไป กุนซือวัย ห้าสิบห้า ปีเผย ตัวเต็งทั้งมอริซิโอ โปเช็ตติโน่และเอริกเทนฮากยังคงสู้กันสนุกสูสี ที่จะเอาชนะใจบอร์ดบริหารให้ได้ มาดูเรื่องตลาดนักเตะกันบ้าง รายงานจากฝั่งอิตาลีโดยกาเซต้าเดโลสปอร์ตระบุว่าโรม่าต้องการเซ็นสัญญากับเดโกดาโลแบ็กปีศาจแดง แต่ยูไนเต็ดไม่ต้องการปล่อยเขาไป ซึ่งทั้งหมดอยู่ที่การตัดสินใจของผู้จัดการทีมคนใหม่ ว่าจะเก็บเขาไว้หรือไม่ สำหรับเอดิสันคาวานี่ที่มีข่าวเชื่อมโยงกับเรอัลโซซิดัดนั้น ฟาบริซิโอโรมาโนอัปเดตว่ายังไม่มีการติดต่อแต่อย่างใด แต่เป็นเรื่องจริงที่ตัวนักเตะต้องการย้ายไปเล่นที่ลาลิกาสเปน เขาจะย้ายทีมได้แบบฟรีๆหลังจบซีซั่นนี้เช่นเดียวกับฮวนมาต้าและเจสซี่ลินการ์ด มีบทสัมภาษณ์เขานี่กับสโมสรล่าสุดเกี่ยวกับเส้นทางอาชีพค้าแข้งครับ เผยว่าความสม่ำเสมอคือสิ่งสำคัญที่เขายังเล่นอยู่ในระดับสูงตลอดหลายปี คุณพ่อของผมย้ำตลอดว่านั่นคือสิ่งสำคัญที่สุด และเมื่อถูกถามว่าพออายุเยอะขึ้น ได้เปลี่ยนวิธีการดูแลตัวเองและเปลี่ยนรูปแบบการซ้อมบ้างหรือไม่ เขาวันนี้ยืนยันว่าเขาทำแบบเดิมมาตลอดไม่เคยเปลี่ยน ท่านในพลางทิ้งท้ายแบบสุดคมว่าคุณต้องเล่นให้เหมือนกับตอนที่คุณซ้อม อัปเดตกับแฟนเพจและแฟนช่องว่าท่านไหนต้องการไปดูแมนยูเต็ดปะทะเชลซีที่โอลด์แทรฟฟอร์ดกับผมเดือนพฤษภาคมนี้ สั่งลาท่านในพลานในโรงละครแห่งความฝันเป็นเกมสุดท้ายก่อนจะหมดสัญญา ตอนนี้ใกล้เต็มแล้วนะครับ ได้ไปทัวร์สนามแบบ วี ไอ พี ทุกซอกทุกมุม ทั้งซุ้มมานั่งสำรองรวมถึงในห้องแต่งตัวและอีกหลายๆที่ รวมทั้งเที่ยวเมกาสโตร์ของสโมสรแบบเต็มอิ่ม สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ inbox เพจแมนยูสู้ตาย ไปสนุกกันนะครับ มาถึงนักเตะที่เป็นอนาคตของทีมอย่างไบรอันวิลเลียม ตอนนี้กำลังช่วยนอริชสุดความสามารถเพื่อหนีตกชั้นช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาล เจ้าตัวยืนยันว่าต้องการโอกาสลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ และจะมีการตัดสินใจอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์ ถ้ากลับมาอยู่กับทีมแล้วไม่ค่อยได้โอกาสยินดีถูกปล่อยยืมเพื่อไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์กับทีมอื่น เพราะในสโมสรยังมีทั้งลุคชอและอเล็กเตเลสที่เป็นกระดูกชิ้นโตขวางอยู่ ความเคลื่อนไหวของมาคัสแรชฟอร์ดที่ฟอร์มตกอยู่ในช่วงนี้ครับ ตัวนักเตะรู้ดีว่าเขาต้องการกำลังใจเพื่อจะกลับมาให้ได้ ความคิดของเขามองว่ายูไนเต็ดคือครอบครัว ทุกคนต้องสามัคคีกันไว้ ข่าวกองกลางมีเพิ่มมาอีกหนึ่งราย สื่ออิตาลีพากันประโคมข่าวว่ายูไนเต็ดส่งแมวมองไปติดตามฟอร์มของมาเตียส สวานเบิร์ก กองกลางของโบโลญญาที่อยู่ในทีมชาติสวีเดนชุดล่าสุดเคียงข้างกับวิกตอร์ ลินเดเลิฟและแอนโทนี อินแลงกา สวานเบิร์กปัจจุบันอายุ ยี่สิบสาม ปีครับมีสัญญากับต้นสังกัดเหลืออีกหนึ่งปี เล่นในทุกตำแหน่งบริเวณกลางสนามทั้งมิดฟิลด์ตัวต่ำตัวกลางและตัวบน ทีมงานของยูไนเต็ดกำลังทำงานอย่างหนักเพื่อเตรียมข้อมูลนักเตะที่น่าสนใจ กับการเดินดิวช่วงซัมเมอร์ซึ่งยังไม่ได้ชี้ชัดไปที่ใคร ฝั่งขาออกอีกหนึ่งคนที่มีข่าวมาตลอด สองถึงสาม วันหลังคืออองโตนี่ แม็กเซลครับ ตอนนี้ย้ายยืมตัวไปที่เซบีย่าล่าสุดรายงานจาก ไนน์ตี้ Minute ระบุว่าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มองไปที่อองโตนี่ แม็กเซลเป็นเป้าหมายในตลาดรอบนี้ มีบทสัมภาษณ์ที่เป็นพลังให้กับนักเตะปีศาจแดงครับ จากฮันนิบาล เมบี้ที่เพิ่งช่วยตุนิเซียผ่านเข้าสู่ฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย จากการเอาชนะมาลี หนึ่งต่อศูนย์ ลงเล่นเป็นตัวสำรองเมื่อคืนที่ผ่านมา เผยว่าคริสเตียโน โรนัลโดเป็นเพื่อนร่วมทีมที่ยอดเยี่ยมมากๆ เขาพร้อมให้คำแนะนำกับคุณ ผมติดตามเขามาตั้งแต่เด็ก บางทีก็ไม่รู้จะคุยกับเขายังไงดี แต่การได้อยู่ร่วมกันนั้นพิเศษมากๆ ฮันนิบาลเติบโตขึ้นต่อเนื่อง เป็นขาประจำในทีมชาติตุนิเซียชุดใหญ่ เขากำลังรอโอกาสในทัพปีศาจแดง เพื่อฉายแววให้ทุกคนได้เห็น เกมฟุตบอลโลกเมื่อคืนที่ผ่านมานั้นน่าสนใจหลายคู่หลายโซนครับ เซเนกัลชนะจุดโทษอียิปต์ไป สามต่อหนึ่ง หลังผลเสมอ สอง เกม หนึ่งต่อหนึ่ง โมเมดซาลาห์พลาดจุดโทษด้วย ในโซนยุโรปโปแลนด์ชนะสวีเดน สองต่อศูนย์ ส่งกำลังใจไปให้วิกตอร์ ลินเดเลิฟและแอนโทนี อินแลงกา สำหรับคู่ที่ได้รับความสนใจเมื่อคืนครับ โปรตุเกสเอาชนะนอร์ทมาซิโดเนีย สองต่อศูนย์ จากความยอดเยี่ยมของบรูโน่ แฟร์นันเดส ทำคนเดียว สอง ประตู และมีแอสซิสต์จากพี่โดตัวตึง หนึ่ง ลูกครับ แล้วก็เดียโก้โจต้าอีกหนึ่งลูก บรูโน่ยิงได้คมมากๆ ทั้งการวางเท้าเลือกมุมยิง และจังหวะเข้าหาบอล ลูกที่สองนั้นต้องเลี้ยงลายด้วยเพื่อให้จังหวะพอดี ส่วนพี่โดนั้นแอสซิสต์แบบไร้ที่ติให้รุ่นน้อง เบิกร่องตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงแรกครับ ก่อนที่ครึ่งหลังจะมาบวกเพิ่มอีกหนึ่งเม็ด บรูโน่มีส่วนร่วมกับประตูไปแล้ว ยี่สิบสาม ลูกทุกรายการที่ลงเล่นในซีซั่นนี้ แอสซิสต์ สิบสาม ครั้งและทำได้ สิบ ประตู ทีมฝอยทองปราบนอร์ทมาซิโดเนียที่ทำแสกกว่าอิตาลีในรอบก่อน กรุยทางสู่ฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายได้สำเร็จ อัปเดตช่วงตีห้าของเช้าวันที่ สามสิบ มีนาคมครับ ได้ทีมเข้าไปแล้ว ยี่สิบหก ทีมในฟุตบอลโลกครั้งนี้ กาตาร์ เยอรมัน เดนมาร์ก บราซิล ฝรั่งเศส เบลเยียม โครเอเชีย สเปน เซอร์เบีย อังกฤษ สวิตเซอร์แลนด์ เนเธอร์แลนด์ อาร์เจนตินา อิหร่าน เกาหลีใต้ ญี่ปุ่น ซาอุดิอาระเบีย เอกวาดอร์ อุรุกวัย แคนาดา กานา เซเนกัล โปรตุเกส โปแลนด์ ตุนิเซีย และโมร็อกโก โควต้าที่เหลือจะทราบผลในช่วงเช้าวันนี้และช่วงค่ำครับ ซึ่งจะมีโปรแกรมเตะอีกเล็กน้อย เพื่อหาทีมให้ครบในการลุยศึกฟุตบอลโลกปลายปีนี้ที่ประเทศกาตาร์ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามเนื้อหาจากพวกเราครับ ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ